เช็คที่นี่บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนมิถุนายน ได้สิทธิ์อะไรบ้าง เงินเข้าเมื่อไหร่ สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เรามาตามเรื่องของบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ มาดูข้อมูลอัปเดตประจำเดือนมิถุนายนกันครับว่าใครจะได้เงินเท่าไหร่และเงินเข้าวันไหน ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข่าวสารครั้งหน้า เราไปฟังรายละเอียดจากข่าวเลยครับ เช็คที่นี่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน จะได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง และเงินจะโอนเข้าวันที่เท่าไหร่ อัปเดตสิทธิ์สวัสดิการภาครัฐสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือที่เรียกกันว่าบัตรคนจน ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผู้ถือบัตรหลายคนเริ่มสับสนว่าในเดือนมิถุนายนนี้จะได้รับสิทธิ์ช่วยเหลืออะไรบ้าง และจะได้ทั้งหมดกี่สิทธิ์กันแน่ เนื่องจากตั้งแต่ช่วงต้นปีมานี้ รัฐบาลได้ออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนจำนวนมาก เนื่องจากผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นมาตรการเราไม่ทิ้งกันที่เยียวยาและช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตครั้งนี้ รายละ ห้าพัน บาททั้งหมด สาม เดือน หรือเยียวยาเกษตรกร รวมถึงเยียวยากลุ่มเปราะบาง เช่น เด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุ และคนพิการ ก็ได้รับการช่วยเหลือนอกจากสิทธิ์ที่เคยได้ด้วย ทั้งนี้สำหรับสิทธิ์ของผู้ถือบัตรคนจนในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะได้ทั้งหมด เจ็ด สิทธิ์ โดยเพจ Facebook สำนักประชาสัมพันธ์เขต เจ็ด กรมประชาสัมพันธ์ระบุไว้ว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงใช้ได้ตามปกติ ยังไม่หมดอายุ และยังคงใช้ได้ เจ็ด สิทธิพิเศษ ดังนี้ เงินจะเข้าบัตรวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิทธิที่ หนึ่ง วงเงินซื้อสินค้าของกินของใช้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐทั่วประเทศ ที่เข้าร่วมโครงการใช้ได้ทั้ง สองร้อยถึงสามร้อย บาท ตามเกณฑ์รายได้ สิทธิที่ สอง ค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ ได้แก่ รถเมล์ รถไฟ รถไฟฟ้า รถบขส ใช้รูดในการเดินทางได้ คนละ ห้าร้อย บาท สิทธิที่ สาม ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ โดยจะตัดรอบที่ สาม เดือน ได้ส่วนลด สี่สิบห้า บาท และสิทธิ์ต่อมาที่เงินจะเข้าบัตรวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือ สิทธิที่ สี่ เงินคืนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่ใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ หมายถึง หากผู้ถือบัตรคนจนนำบัตรไปรูดซื้อของที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคืนภาษี ซึ่งร้านค้าจะเก็บรวบรวมยอดไว้ในแต่ละเดือน คิดเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่ใช้จ่ายไป โดยเงินที่คืนจากส่วนนี้ แต่ละคนจะได้คืนสูงสุด ห้าร้อย บาท ซึ่งเงินจะโอนเข้าบัตรวันที่ สิบห้า มิถุนายน ส องพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยสามารถไปกดออกมาเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ สิทธิที่ ห้า เงินสดเข้าบัตรวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือส่วนลดค่าน้ำประปาสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่ โดยจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดก็คือเดือนละไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท เมื่อบิลค่าน้ำประปามาต้องจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะบันทึกข้อมูลและโอนเงินสดกลับเข้ามาในบัตรในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยสามารถนำบัตรกดออกมาเป็นเงินสดได้เลย สิทธิที่ หก ส่วนลดค่าไฟฟ้าประจำเดือน โดยจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดก็คือ สองร้อยสามสิบ บาท เมื่อสิ้นเดือนบิลค่าไฟฟ้ามาให้จ่ายเงินไปก่อน เมื่อระบบจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว พบว่าใช้ไม่เกินเกณฑ์ก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับเข้ามาในบัตรให้ สองร้อยสามสิบ บาท ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถไปกดเงินสดออกมาใช้ได้เลย และเงินพิเศษเข้าบัตรในวันที่ สิบห้า ของทุกเดือน คือสิทธิที่ เจ็ด เงินพิเศษผู้สูงอายุได้รายละ ห้าสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาท ตามเกณฑ์รายได้ ซึ่งเงินส่วนนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุมีมติต่อมาตรการช่วยเหลือนี้ไปถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเงินจะโอนเข้าบัตรทุกวันที่ สิบห้า ของทุกเดือน โดยเงินส่วนนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้เลย ทั้งนี้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ตามลิงก์ที่ขึ้นให้ดูนี้เลยนะครับ เพียงกรอกข้อมูลรหัสผู้ใช้และรหัสผ่านเท่านั้น และนี่ก็คือภาพประกอบที่ทางช่องเอามาฝากนะครับ เมื่อเราเข้าสู่ระบบแล้วก็จะให้ใส่รหัสผู้ใช้และรหัสผ่านเข้าสู่ระบบเท่านั้นเอง อย่างไรก็ตาม หากมีผู้สงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน สามารถโทรศัพท์สอบถามได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ในวันและเวลาราชการ ขอขอบคุณกรุงเทพธุรกิจ และนั่นก็คือข้อมูลล่าสุดที่อัปเดตมาจากรัฐบาลที่เกี่ยวกับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนจะได้รับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับผู้ถือบัตรคนจนทุกคนได้ใช้เงินจากรัฐบาลที่โอนให้ได้อย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับ ขอให้ก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันสู้ๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า สำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ